กลับมาช่วงนี้นะครับยังอยู่ที่บรรยากาศของศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้นักข่าวเจอกับผู้นำฝ่ายค้านคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับก็ต้องถามนะว่าการอภิปรายตั้งแต่เมื่อวานนี้จนมาถึงวันนี้วันสุดท้ายเนี่ยนะครับมีไม้เด็ดอะไรที่รออยู่หรือไม่เพราะว่าจริงๆเมื่อวานนี้หลายคนก็มองว่าสิ่งที่คุณวิโรจน์อภิปรายเรื่องของการที่ไปกล่าวหาว่านายกมีนิติกรรมอำพรางเลี่ยงภาษีการโอนหุ้นเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ
คุณเท้งก็ตอบประเด็นนี้บอกว่าเดี๋ยวคงต้องมีการถามสรรพากรแหละนะครับว่าเรื่องนี้เป็นยังไงแต่คุณเท้งบอกว่าเดี๋ยวให้รอติดตามยังมีไม้เด็ดที่รออยู่อีกนะ
อืม อ๋อเดี๋ยวมีไม้เด็ดอีกใช่ไหม
มีอีกนะนอกจากเรื่องนี้
อืม
นะฮะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านก็บอกนะครับว่าเนื้อหาที่พรรคฝ่ายค้านอภิปรายเมื่อวานนี้เป็นเนื้อหาที่หนักแน่นเป็นเรื่องดีและยังมีอีกหลายประเด็นที่นายกรัฐมนตรียังไม่ได้ตอบชี้แจงนะครับอย่างเช่นประเด็นที่คุณธีรชัยพันธุมาศสสพรรคประชาชนอภิปรายในส่วนของโรงแรมที่เขาใหญ่ของนายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสให้นายกมาชี้แจงได้อยู่นะครับรวมถึงมีอีกหลายประเด็นที่นายกยังชี้แจงไม่เพียงพอหรือจะเป็นปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ที่ประชาชนเองก็ รอฟังการแก้ไขอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่รัฐบาลนำเสนอก็มีการใช้ตัวเลขคนละชุดการยกตัวเลขอ้อยเผาที่รับซื้อเข้าระบบน้อยลงซึ่งต้องยอมรับข้อเท็จจริงนะครับว่าตัวเลขที่รัฐบาลนำเสนอเนี่ยนะฮะเป็นตัวเลขในระบบแต่จริงๆแล้วยังมีอ้อยถูกเผาเนี่ยนะฮะอ้อยเผาที่ขายนอกระบบจำนวนมากดังนั้นสิ่งที่สสพรรคประชาชนพยายามนำเสนอควรใช้ตัวเลขที่ชี้วัดจากพื้นที่เผามากกว่าอีกมุมหนึ่งเนื้อหาในการตอบเมื่อวานนี้รัฐบาลก็ยังไม่ชัดเจนนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนบอกว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องของ ภาษีนะฮะเรื่องที่บอกว่ามีการเลี่ยงภาษีโอนหุ้นเนี่ยนะฮะถามว่านายกตอบชัดเจนไหมเมื่อวานนี้เพราะว่าท่านนายกเองเมื่อวานนี้ก็เป็นมีเหมือนกันนะใช่ไหมที่ออกมาตอบโต้คุณวิโรจน์อะ
ค่ะ
ที่บอกว่าถึงแม้ดิฉันอายุยังน้อยแต่ดิฉันเสียภาษีให้รัฐเนี่ยมากกว่าท่านแน่นอน
อา ดิฉันเชื่อว่าดิฉันเสียมากกว่าท่านคุณวิโรจน์ก็ตอบกลับเหมือนกันว่า
ใช่
คือคน60ล้านคนเนี่ยในประเทศนี้ก็เชื่อว่าจ่ายภาษีน้อยกว่าท่านนายกอยู่แล้ว
ครับ ไม่มีใครรวยเท่านายกอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของเทคนิคอะไรหรือไม่ที่ทำให้ไม่สง่างามประมาณนั้นนะฮะ ก็ถามคุณณัฐพงศ์ว่าการอธิบายของนายกเนี่ยชัดเจนไหมคุณณัฐพงศ์ก็บอกว่าก็อยู่ที่มุมมองสิ่งที่นายกพยายามอธิบายในการตั้งคำถามฝ่ายค้าน ต้องกลับมานะฮะให้ลองถามคนทำธุรกิจดูว่า ใครๆก็ทำแบบนี้คือสิ่งที่มีการอภิปรายในสภาไปเมื่อวานนี้เนี่ยปรากฏว่าทางฝากฝั่งของทางคนที่ทำธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ย มันอาจจะไม่ใช่การเลี่ยงภาษีนะแต่มันอาจเป็นเทคนิคในการวางแผนแล้วก็บริหารจัดการเรื่องของภาษีนะฮะ ก็อาจจะมีคนพูดว่าเนี่ยใครก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณณัฐพงศ์ก็เลยมองว่าสิ่งที่นายกมาตอบเนี่ยไม่ได้ตอบตรงๆนะครับว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น แล้วประชาชนก็อาจจะเห็นอยู่ว่าการกระทำแบบนี้เป็นธุรกรรมอำพรางในการหลบเลี่ยงภาษี ซึ่งการบริหารภาษีกับการหลบเลี่ยงภาษีมันมีเส้นบางๆขั้นอยู่ ซึ่งคุณเท้งก็บอกว่านายกเนี่ยควรจะมองเห็นได้ชัดนะครับ ว่าเป็นการจงใจหลบเลี่ยงภาษีหรือไม่เอาฟังหน่อยนะครับ
ก็ตามที่สสวิโรจน์ได้อภิปรายไปเมื่อวานนะครับยังไงเราจะทำหนังสือถามความเห็นไปที่อธิบดีกรมสรรพากรเพื่อดูว่าการทำธุรกรรมแบบนี้เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยกรมสรรพากรว่ายังไงนะครับก็เรื่องนี้เองจริงๆก็อาจจะอยู่ที่ทางหน่วยงานด้วยนะครับว่าหน่วยงานเนี่ยจะวางมาตรฐานตรงนี้อย่างไร นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูให้โอกาสนะครับทางรัฐบาลรวมถึงตัวนายกเองเนี่ยได้ลองตอบชี้แจงวันนี้อีกสักหนึ่งครั้งนะครับจริงๆมีอีกหลายประเด็นอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่าประเด็นเรื่องเทมส์วัลเล่ก็เป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันนะครับการที่เรากำลังจะมีนายกรัฐมนตรีที่เคยประกอบธุรกิจผิดกฎหมาย นะครับเป็นสิ่งที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับถ้านายกตอบได้ไม่ดีเพียงพอเนี่ยหรือว่าไม่สามารถหักล้างหลักฐานข้อเท็จจริงของพวกเราได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นคุณสมบัติติดตัวที่ไม่ควรจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปครับ
นี่นายกก็พยายามตอบคำถามในสภาว่าอันเนี้ยคือถ้าไปถามนักธุรกิจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใครเขาก็ทำกันแต่ฝ่ายค้านมองว่าลักษณะแบบนี้เข้าข่ายนิติกรรมอำพรางมากกว่านะครับส่วนการอภิปรายวันนี้ทางฝ่ายค้านจะมีการปรับแผนอะไรเพิ่มเติมหรือไม่คุณณัฐพงศ์ก็บอกว่าเมื่อวานนี้เลิกอภิปรายประมาณสัก
ค่ะ
2:00 นได้นะครับใช้เวลาน้อยกว่าที่ขอไว้นะครับที่บอกว่าจะลากยาวถึง 5:30 ใช่ไหมก็ต้องชื่นชมทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ทางประธานเองที่กำกับการประชุมได้ค่อนข้างดีเชื่อว่าข้อมูลที่มีการนำเสนอในสภาเนี่ยเมื่อวานนี้ครบถ้วนแล้วโดยใช้เวลาน้อยที่สุดและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุดนะครับส่วนวันนี้ก็ต้องถามต่อว่าไฮไลท์การอภิปรายเป็นยังไงบ้างคุณณัฐพงศ์ก็บอกว่ายังมีไฮไลท์ข้อมูลทีเด็ดดีๆเหลืออยู่อยากให้ทุกคนติดตามการอภิปรายจนถึงเวลาสุดท้ายและจะมีการเจรจาต่อรองขอเวลาเพิ่มหรือไม่คุณณัฐพงศ์ก็บอกว่าถ้าทุกฝ่ายกำกับการใช้เวลาของตัวเองให้อยู่ในกรอบก็น่าจะจบได้ก่อนเที่ยงคืนแน่นอนแล้วก็สามารถลงมติได้ในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ